วันนี้ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่ทุกท่านให้โอกาสพวกเราที่จะมาเสริมความรู้นะคะ แนะนำนะคะ ให้ข้อชี้แนะต่างๆ ทั้งบรรณารักษ์ของโรงเรียนของเรา แล้วก็นักเรียนของเรา
ค่ะขอขอบคุณทาง มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเป็นอย่างสูงนะคะที่ให้เกียรติมาให้ ความรู้ในการอบรมยุวบรรณารักษ์วันนี้นะคะ ทั้งตัวครูเองและก็ตัวนักเรียนได้ความรู้ในเรื่อง เกี่ยวกับงานห้องสมุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดหมวดหมู่ห้องสมุด การจัดชั้นวางหนังสือ การเก็บบำรุงรักษานะคะ ขอขอบคุณจริงๆค่ะ
เราได้รับประสบการณ์เกี่ยวกับความรู้หลาย ๆ อย่างเลยครับ หนึ่ง การวางหนังสือสมุดให้เป็นระเบียบ สอง คุณครูได้สอนเรื่องการซ่อมหนังสือสมุดครับ ด้วยการเย็บหรือว่าใช้เป็นเทป ส่วนข้อที่สามครูสอนเกี่ยวกับเรื่องตาปั๊มเกี่ยวกับการลงทะเบียน ตาปั๊มห้องสมุดครับ
ขอบคุณค่ะ ทีมงานมสททุกๆท่านนะคะ ที่ได้ให้ความรู้หนูในเรื่องต่างๆ เช่น การจัดหนังสือเป็นหมวดหมู่ การนำหนังสือขึ้นชั้น และกิจต่างๆมากมาย ที่ได้ให้ความรู้หนู หนูก็ต้องขอบคุณค่ะ และก็มีน้ำใจแบ่งปันสิ่งของเล็กๆน้อยๆ หนูก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ
สนุกค่ะ กิจกรรมหลายอย่าง ได้เรื่องเกี่ยวกับโลกขยะแล้วก็เรื่องต่างๆและสิ่งแวดล้อมสนุกค่ะมีความสุขมากเลยครับได้ทำเพื่อหนังสือโน้ตแล้ว ก็ได้ตัวนี้เหมือนสนุกครับข้อมูลจากการตัดสินใจแล้วก็การไม่รักษาสิ่งแวดล้อม